เมื่อยาเคมีบำบัดและรังสีไม่ได้ผล ไวรัสอาจเป็นคำตอบในการกำจัดมะเร็ง การรักษาโรคมะเร็งในปัจจุบันมีหลากหลายแนวทาง ทั้งการฉายรังสี การใช้ยาเคมีบำบัด หรือการใช้ยามุ่งเป้า ทว่ามะเร็งบางชนิดอาจไม่ตอบสนองต่อการรักษาเหล่านี้ หรือมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอในการรักษามะเร็งระยะลุกลาม นักวิทยาศาสตร์จึงต้องค้นหาวิธีการรักษาใหม่ๆ ที่สามารถจัดการมะเร็งที่รักษาได้ยากนี้ นักวิทยาศาสตร์จากบริษัทอิมมูจิน จากประเทศออสเตรเลีย ได้ศึกษาวิธีการกำจัดมะเร็งด้วยไวรัส จนกระทั่งองค์กรวิจัยและรักษาโรคมะเร็งจากสหรัฐอเมริกา The City of Hope ได้นำวิธีการรักษาดังกล่าวมาประยุกต์ใช้ และกำลังเข้าสู่การทดลองในระยะที่ 1 ซึ่งเป็นการนำวิธีการรักษาใช้กับอาสาสมัครผู้ป่วยโรคมะเร็ง อย่างไรก็ตาม กลไกการทำงานของไวรัสไม่ได้เข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรง หากแต่มันมีหน้าที่สร้างสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเกาะติดกับเซลล์มะเร็ง เพื่อให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเข้ามากำจัดเซลล์มะเร็งที่มีชิ้นส่วนของไวรัสเกาะอยู่ผิวของเซลล์ นักวิทยาศาสตร์นำไวรัสกลุ่มพ็อกซี่มาปรับแต่งพันธุกรรมเสียใหม่ หลังจากที่พวกมันเข้าไปในร่างกายของผู้ป่วยแล้ว มันจะเข้าไปยึดเซลล์บางส่วนในร่างกาย แล้วทำการเพิ่มจำนวนอนุภาคของไวรัส เมื่อเพิ่มจำนวนได้ที่ไวรัสจะทำการให้เซลล์แตกและปลดปล่อยอนุภาคของเหล่านั้น ซึ่งอนุภาคนี้เองที่จะล่องลอยไปเกาะติดตามผิวเซลล์มะเร็ง นั้นหมายความว่าอาจมีเซลล์บางส่วนในร่างกายโดนทำลายไปบ้าง เพื่อให้ไวรัสเพิ่มจำนวนขึ้นในร่างกาย ทว่ากระบวนการนี้ไม่ได้ส่งผลเสียต่อร่างกายแต่อย่างใด อนุภาคที่เข้ามาเกาะติดผิวเซลล์มะเร็งจะทำหน้าที่เสมือนสิ่งแปลกปลอม หรือที่เรียกกันว่าแอนติเจน ซึ่งแอนติเจนนี้จะกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเข้าใจว่าเซลล์มะเร็งคือเชื้อโรคหรือเซลล์แปลกปลอมที่เข้ามาลุกรานร่างกายของเรา ภูมิคุ้มกันก็จะเข้าทำลายเซลล์มะเร็งที่มีอนุภาคของไวรัสเกาะติดอยู่ กระบวนการนี้ใช้หลักการเดียวกันกับการกำจัดแบคทีเรียของภูมิคุ้มกัน เพราะผิวเซลล์ของแบคทีเรียนั้นเองจะมีโปรตีนหรือแอนติเจนบางอย่างที่เป็นสิ่งแปลกปลอม สามารถกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้ แนวคิดในการพัฒนาวิธีการกำจัดเซลล์มะเร็งด้วยอนุภาคไวรัสเกาะผิวเซลล์นี้ เป็นการต่อยอดจากความรู้เดิมที่ร่างกายมีกลไกกำจัดเซลล์ที่ผิดปกติ หรือเซลล์ที่มีความเสี่ยงเกิดมะเร็งอยู่แล้ว ด้วยระบบภูมิคุ้มกัน แต่เซลล์มะเร็งที่พัฒนาขึ้นจนกลายเป็นก้อนเนื้อร้าย มีความสามารถในการหลบซ่อนระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ภูมิคุ้มกันไม่สามารถเข้าทำลายเซลล์มะเร็งได้ อีกทั้งมะเร็งในระยะลุกลามยังมีจำนวนมากเกินไปที่ภูมิคุ้มกันจะค้นหาเจอได้ทั้งหมด การใช้อนุภาคของไวรัสเกาะติดที่ผิวเซลล์จึงเปรียบเสมือนการปักธงบอกตำแหน่งที่ซ่อนของเซลล์มะเร็ง เพื่อให้ภูมิคุ้มกันนั้นเข้าไปกำจัดเนื้อร้ายได้โดยง่ายนั่นเอง วิธีการรักษามะเร็งด้วยไวรัสจากบริษัทอิมมูจีน ได้รับการจดทะเบียนภายใต้ชื่อ Vaccinia CF33HNIS หรือ Vaccinia ซึ่งผลการทดลองในสัตว์พบว่ามันสามารถลดขนาดก้อนมะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ และมะเร็งตับอ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีความปลอดภัยเมื่อเทียบกับการให้ยาเคมีบำบัดที่อาจออกฤทธิ์ต่อเซลล์ในร่างกายด้วย การทดลองรักษาผู้ป่วยมะเร็งในขั้นที่ 1 มีผู้เข้าร่วมการทดลองกว่า 100 ราย ทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศออสเตรเลีย โดยเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะที่ 3 และ 4 ในระยะลุกลามที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยเคมีบำบัดและการฉายรังสี ซึ่งในระหว่างการรักษานี้ผู้ป่วยจะได้รับยาที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดมะเร็งด้วย หากการรักษาครั้งนี้สามารถกำจัดมะเร็งได้จริง โดยไม่มีผลข้างเคียงที่อันตรายต่อผู้ป่วยแล้ว จึงจะเข้าสู่การทดลองในขั้นถัดไป ในผู้ป่วยจำนวนมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาราวๆ 2 ปี จึงจะสามารถยื่นขออนุมัติจากองค์การอาหารและยาจากสหรัฐอเมริกา FDA เพื่อนำมาใช้รักษาในโรงพยาบาลได้ สุดท้ายของคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณจากใจคนที่กดติดตามให้กับช่องเล็กๆสำหรับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย